ช่วงสุดท้ายของรายการนะฮะช่วงนี้เราก็จะมีพิธีกรมาเพิ่มอีกหนึ่งท่านนะฮะ
อ่า
ครับผม
คือ
มาอีกแล้ว
อาการเปลี่ยนไปเลยเนี่ย
อะ
มาอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
น้องนิติน้องนิติ
เจอกันอีกแล้วนะคะ
พี่ตีนี่สวยน่ารักนะ
นะ
เฉยๆนะหนูว่า จริงจริงจริงเฉยๆ
ภาษาสเปนภาษาสเปนภาษาสเปนอะไรที่สอนพี่คราวที่แล้วภาษาสเปน
ฮะ คำไหนคำไหน
อะไรนะบอกมีปัญหาอะไรเนี่ย
เกปาสะ
อันนี้คือ
เอากล้อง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 มองมาทางติติ กล้องนู่น
เจ๊เกียวดิเจ๊เกียวดิเจ๊เกียวดิ
เจ๊เกียวเจ๊เกียว
ตัดมันหน้าเจ๊เกียว
กล้องเจ๊เกียว ถามติติ
หน้ามัน
เกปาสะ
ภาษาสเปน แปลว่า
เกปาสะ มีอะไรปะ
ตอบมาเป็นภาษาพัทลุง
อ่า
กล้องจับไปติติ
วับ วับหรือ
ว่าอะไรนะ
ไอ้คู่นี้ถ้ามันตบกันน่าจะสนุกนะ
คุณบาบูแล้วเขามาตบกันนอกเวทีนอกรายการนี่คุณบาบูต้องรับผิดชอบเลยเนี่ย
อะ
สบายสบาย
นี่ไปชงให้แบบ
หนู
เดี๋ยวไอ้เกียวบอกสบาย
ไม่สบายหนูไม่สู้คนเลย
สบาย อืม
สบายสบายมาก
เดี๋ยวต้องบอกก่อนเลยที่เป็นการแสดงต้องบอกน้องติติก่อน
อืม รู้สึกจริง
เอาแล้ว
นุ่นอย่างว่างูงี้ได้แล้วพี่พูดตรงนั้นน่ะนะพี่
อืม
อ่ะ
อืม
แลกที่กับติติได้ไหม
ไม่หนูอยากอยู่ใกล้ๆพี่
ฮะ
อยู่นานแค่ไหนแล้วที่หนูไม่ได้อยู่ใกล้ๆพี่
โหนี่ขอดื้อๆเลย
หวานนะหวานนะ
เป็นไง
หวาน
ค่ะ
นี่จริงๆไม่จริงๆโปรดิวเซอร์ของเราท่านวอเขาเตรียมมาบอกว่านุ่นเนี่ยยังมีเจ๊เกียวเนี่ย
อ่ะวันนี้
เออ
เป็นคนที่ถ่ายรูปคนดังเยอะมาก
ว่าไป
ใครแหมื
อ ม
เยอะมากเลย
เดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เออไหนดูหน่อยดิ
ดูรูปไหนดูรูปนี้ไล่มา
ขอดูหน่อย
เราทำงานไงโอ้นี่หล่อ
อ๋อพี่แจ็ค
อันนี้ก๊อฟ
หล่อ
กี้
เบญจพลใช่ไหมเนี่ย
เออ
แจ็คกี้แจ็คกี้แจ็คกี้
คุณแจ็คกี้แล้วนี่แหละฮะ
เอานึกว่าก๊อฟเบญจพล
แจ็คกี้ นี่หล่อรวย
คนนี้
น่ะ
อืม
คุณแจ็คกี้
พี่แจ็คกี้
อืม
บีเอ็มแดง
อ๋อ
อ
นี่
อันนี้คุณเจนภพจบกระบวนวัน
ืม
ใช่
นะ
ใช่แล้วครับใช่ทุย
ร้องเพลงเพราะมาก
บิ๊กจ๊ะแล้วนี่แหละ
เอาคุณบิ๊กจ้าเหรอ
โอ้โห
ทุกวันนี้คนยังแยกไม่ออกนะสองคนนี้
อันนี้ใครฮะนี่ใคร
เนี่ยใครใคร
พี่เอกกี้เอกกี้
อ๋อเหรอ
อ๋อเอกกี้
อ๋อเอกกี้
เหรอ
ใช่
อ๋อเนี่ย
แล้วเนี่ย
มะนาวมะนาวมะนาวไงมะนาว
มะนาว
อ๋อมะนาวมะนาวน้องมะนาวน้องมะนาวน้องมะนาว
ไง ใช่ มะนาวมะนาวมะนาว
โอ้โห
นี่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 
อันนี้
นี่คนนี้
ขวัญใจเลย
ขวัญใจเลย
โค้ชตุ้มเนี่ย
นี่ล่าสุดโดนไล่ออกจากอาร์มี่ยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้ว
ขวัญใจเลย
โอ้โห
เป็นที่ปรึกษา
เปิดตัวไม่แพ้ใคร5 นัด
หลังจากนั้น
หลังจากนั้น
แพ้8 นัดรวด ในระบบโซเชียลเละกลับมาที่ปรึกษา
ที่ปรึกษาดีกว่าที่ปรึกษาดีกว่า
อ๋อนี่เยอะนะ
เยอะเยอะเยอะ
โอ้โหนี่
โอ้โห
อันนี้ตัวจริงหรือเป็นเล่นเนี่ย
มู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  หุ่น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 
อ๋อหุ่นเหรอ
โหทำเสมือนเลย
ตัวจริงตัวจริง
อ๋อตัวจริง
ตัวจริงดิที่เขา
ตอนที่เขามาเมือง
ตัวจริงตอนที่มา
มาเมืองไทยก็ดูป้ายอะไรโอ้โห
ไทย JT
เดี๋ยวหยุด
เฮ้ย
มือเจทีมอยู่ไหนเกี่ยว
ตูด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 
อ๋อตูดเหรอ
แล้วประวัติเจทีไม่ค่อยดีด้วยเลย
เหรอ
แล้วมันเขี่ยเอานิ้วเขี่ยไหม
คุณบะบู
ไม่เขียนไม่เขียนไม่เขียนจับเฉยจับเฉย
ไม่ได้เอานิ้วเขี่ยนะ
อืม เหรอ
JT JT
เออตอนไหนเป็นใครกัน
นี่มากกี้หนูก็เคยถ่าย
ไอ้นี่มันก็เอาเหรอเนี่ยอย่างนี้ก็เอา
เฮ้ยโอ้ยนี่ผมทรงเดียวกับมาก
พี่อุ้ย
เฮ้ย
กี้อะดิ
อ๋อ
ข้างหลังนั่นคุณอุเทโร่นี่
โอ้โห
ใช่ไหม
ตอนทำงานใหม่ๆตอนรุ่งรุ่ง
เออ
ครับ
อืม
วันนี้มากกี้บาเลนเซียก้านะ
นี่รุ่นเชียร์ลิเวอร์พูลนี่
ใช่ เชียร์ลิเวอร์พูลเชียร์ลิเวอร์พูล
อ่ะมีอีกไหม
หมดแล้วเหรอเจ๊เกียว
มีไหม
ไหนว่าเยอะ
หมดแล้วนี่
อืม
โอ
หมดละ
หมดแล้ว
มีถ่ายคู่กับ้ซาอูด้วยนะนี่คือ
ซาอุ
ซาอูนีเกสเหรอ
ซาอูยีเกตแล้วก็ ราอู
ติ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 เคยถ่ายกับคนดังๆไหมฮะ
ไม่เคยหรอก ไม่เคยหรอกหนูว่า
ถ่ายเยอะ
มีใครบ้างครับมีใครบ้าง
มีด้วยเหรอ
มี พี่อะไรพี่อ๋อม
อีกคำเมื่อกี้อีกทีนี้ภาษาสเปนเลยนะ
พี่เหรอ
เก็บป้าสะ
เอาต่อ
ว่าเรื่องมีปัญหาเหรอ
อ่า
ฮะ <laughs>
เก็บป้าสะ
เรื่องฮะ
อ๋อม เดี๋ยวอ๋อมไหน
พี่อ๋อมพี่อ๋อมอรรคพันธ์พี
ออมไหน ออมหมู
่
อ๋อมอรรคพันธ์อ๋อมอรรคพันธ์
เอาหมู
อ๋อมหมูคืออะไร
เดี๋ยวก็เอาหมูอะไรวะ
อ๋อมหมูนะ อ๋อมหมูไหนอะ
อ๋อมอ๋อม
อ๋อมหมู
อ๋อมก็ของกินแล้ว
ออมหมู
อ๋อมอรรคพันธ์เหรอ
โอ้ยหลายคนหลายคนหลายคน
โกหกเปล่า
ใครอีกอะ
ไม่มีภาพมายืนยันใช่ไหมเออไม่มีภาพมา
ไม่เห็นมีรูปเลย
เออไม่มีอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
ยืนยันนะ
ไม่มีภาพแต่แมวเพชรเชื่อใคร เชื่อน้องติติไหม
เชื่อหนูดิหนูมีภาพไง
แต่นุ่นมีภาพนะ
หนูมีภาพไง
ไม่แล้วเชื่อน้องติติไหม
เชื่อน้องติตี
พี่จะเชื่อได้ไงน้องเขาไม่มี
หมดใจ
ฮะ
รูป
เชื่อน้องติตีหมดใจ
อย่างนี้ใครมาโกหกกับพี่ก็ได้ดิพี่เชื่อหมดเลย
อืม ไม่หรอกน้องติตีเขาหน้าตาอย่างนี้เขาไม่โกหกหรอก
น่ะ
เฮ้ยเมียมึงก็คนใต้ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เมียมึงก็คนใต้ไม่ใช่เหรอ
นราธิวาสเลยใต้สุดเลย
เห็นไหมใช่ไหมใช่ไหม
อืม
หนูมีน้องชายแต่ว่าไม่มีพี่เป็นคนโตค่ะ
หล่อไหม
อืม
น้องชายหล่อ
เออก็โอเคโอเค
ใช่
พอคุยกันได้
คุยกันได้คุยกันได้
หล่อ
เออ
ก็มีน้องสาวอีกคนนึง
อันนี้ไม่ดีละ คุยกับน้องชายพอ
เฮ้ยมองคนสเปนไว้ไม่ใช่เหรอมองสนใจอะไรคนไทยอะ
อืม
ได้หมด
ได้หมด
ทำไมเงียบ
ได้หมด
ทำไมเงียบ
ได้หมด
ช็อกอยู่พี่
เออ เดี๋ยวจะกลับไปอีกไหมกลับสเปนเนี่ยจะกลับไปอีกไหม
กลับที่หูดิวไว้เต็มเลย
ดิวอะไรไหมดิวอะไร
ดิวติดค้างไว้โหเยอะงานดิวงานไว้เยอะเลย
น่ะ
ต้องเตรียมงานบอลจะเปิดแล้วต้องเตรียมงานไง
เขาว่า
เอมี่ไม่ธรรมดา
คนสเปนนี่ชอบของแปลก ใช่ไหม
มันก็ชอบหมดแหละ
เออมันถึงฮอตไงพี่ เจ๊เกียวถึงฮอต
อันนี้ไม่ได้ว่าล้อกันเล่นใช่ไหมกุยนี่คือเรื่องจริง
เรื่องจริงเรื่องจริง
เรื่องอะไรเนี่ยพี่กุยอ่ะเขา
เรื่องนุ่นไอ้เรื่องเกียวที่ไปอยู่สเปนแล้ว
ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
เรื่องจริง
ร้อนแรง
ปกติแล้วเนี่ยหรือว่า
อ่ะถ้าเราชอบเขาเราทักก่อน
ติติเที่ยวไหมติติเที่ยวไหม
เที่ยวนะเที่ยวค่ะเที่ยว
แล้วเป็นไงไปเที่ยว
มีตังเที่ยวเหรอมีตังเที่ยว
โอ้เยอะแยะเปย์ผู้ชายหูบ้าหง
เฮ้ยเพิ่ง ดีคุยน้องติติแป๊บนึงเดี๋ยวคุยน้องติติแป๊บนึง
เอ้า ก็เมื่อกี้พี่ถามหนูอยู่
ก็ดีอยู่ไปก่อนเดี๋ยวไปคุยต่อนิดหน้า
แล้วเวลามันก็จะหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็ถามน้องติติเขาบ้างดิเขามาแล้วเขามา
น้องเขาไม่มีตังเที่ยวหรอก
คือมาตั้งแต่ช่วงต้นรายการน้องก็เพิ่งมาตอนช่วง3ช่วงที่3ของรายการ
ใจเย็น
ยังเด็กอยู่เลย
แมวช่วยตัดสินนิดนึง
มึงเงียบอะไร จะฟังแล้วติตี
นุ่นเนี่ยนะเขาเกี่ยวเนี่ยเขาก็มาเขาก็รู้อยู่แล้วเขาต้องโดนอะไร
เออ โดนไงก็
อืม
เขาต้องโดนแล้วเขาก็
มาก็ยังมา
มาหนูเต็มใจนี่หนู
เขามืออาชีพเขามือ
อืม
นั่ง
อาชีพ
มีความสุข happy
รถมาแต่ 9 โมงเช้า
แต่ที่คุยพี่คุยติตีแล้วพี่กุยคุยพี่แมวคุยนี่ไม่พอใจ
อืม
ก็
อืม
รู้สึกอย่างนั้น
อย่างนั้น
จ้ะจ้ะ
ยังไงแล้วน้องติตีเวลามีผู้ชายเข้ามาเป็นไงเขาจะมายังไงเวลาเราเที่ยว
มีด้วยเหรอ
มาก็ เข้ามาถามเบอร์ถาม
นะไม่เชื่อ เอาจริงนะพูดถึงอะอย่างติตีไม่น่ามีใครมาโวยแบบหน้าแบบนี้ไม่มีหรอก
อืม
เชื่อพี่ดิเนี่ยหุ่น
จริง
อ้วนก็อ้วนตัวอย่างกับข้าวต้มมัด
อ่ะ หนูก็ว่างั้นแหละใช่ใช่ไม่มีหรอก
ใช่ไหม ตัวอ้วนอย่างกับข้าวต้มมัดนึกว่าตกตึงแต่เด็ก
เออ
ใครจะมายุ่งกับติตี
ทำไม จริง
เออ
อืม
ใช่ไหมกุย
ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัว
ดูดิปากก็
เนี่ย ใช
กว้าง
เออ่แล้ว
แดกควายทั้งตัวได้เลย
ไอ้ปาก
เออ
นั่นน่ะ
ไอ้ปากกว้างๆนี่ดีนะ
ใช่
อืม
เออ
แล้วทาลิปสีอะไรก็ไม่รู้
ใช่ไหม
ไอ้ติตีทาสีอะไรก็ไม่รู้
ใช่ไหม
หน้าเหมือนเนี่ยประจวด
เนี่ย ใช่
อะไรนะ
เหมือนไม่มีความสุขไง
ใครมันจะเข้ามาขอเบอร์ใช่ป่ะ
เออ
เออ
อืม
เขาไม่ขอเบอร์กันหรอก
เป็นไงน้องน้องตีเป็นไงเป็นไง
เขาก็เข้ามาถามมีแฟนยัง
เอาหน้าเป็นไงมีแฟน
ไม่มีหรอก
ขอไลน์ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ยัง น้องติตอบว่าอะไรนะ
อืม
หนูก็บอกว่าไม่มีโทรศัพท์
โอ้ยโทรศัพท์
ไปโกหกเขาอีก
<laughs> นะอ่ะ
อืม
ค่ะ
เอาโอเค
อ่า
เดี๋ยวให้ติติปิดรายการแล้วกันนะ
แล้วมันพูดไม่รู้เรื่องเลยตั้งแต่เทปที่แล้วแล้วหนูว่าน้องเข้ารายการนานยัง
โอ้โห
มานานยังคะ
เดี๋ยวเทรนให้น้องก็หน่อย
มา
ไม่
ไม่นานไม่นาน
เนี่ยหนูก็ไม่รู้เรื่องไงรอ
2-3 อาทิตย์
อืม
เรือพูดไม่ชัด
เป็ดอะอะไรนะเดี๋ยวเป็ดอะ
เราเรือ
เก็บป้าสะ
เก็บปาซา
เก็บป้าสะ
เก็บปาซา
รอเรือก็ไม่ชัดสคริปต์ก็ไม่ท่องจำช่องก็ไม่ได้
นี่
จริงจริง
โอ้ไอ้นี่มันมาใส่โอ้
มันต้องจำให้ได้ไง ใช่ไหม
สวัสดีครับคุณ
เดี๋ยว
ชื่ออะไรครับภาษาสเปนนี่
โอลา
Hola
ลาจะไปดีลใครเนี่ย
เออเออ
ดิวใช่ไหม
เสียงต้องเปลี่ยน
แล้วเหรอ
เนี่ยเราคุยอย่างงี้
เออคุยกับเพื่อนอยู่อ่ะคุยกับไอ้บีอยู่
อืม
เฮ้ยพี่ไอเบิร์ด บานนี้ดีกว่าเอาไงโอเค
เจอเป้าหมาย
Hola เสียงต้องเปลี่ยนหน่อย
Hola
Hola qué tal
เกตัน
อันนี้คือคุณแมวเพชรลงสเปนครั้งแรกลงจากเครื่องบินคือแมวเพชรพูดว่าอะไรนะ
โอ้
สเปนมันไปถามถึงเกาหลีอะพี่
เกาหลีก็ต้องเกาหลีพี่
ผมนึกว่าไม่มีมาทางผมแล้วนะก็จะจบรายการอยู่แล้วนะ
นึกว่ารอดแล้ว
มาเล่น
นึกว่ารอดแล้ว
เวลาเราเขาตัดเดี๋ยวเขามี delete ทรง delete scene อะไรเยอะแยะหมดรายการเราดู
อะไร
ดีลีทแล้วเราผมเห็นมันไปเน้นเลยมันเน้นเลยมันจะเน้นคำเลย
ได้ อันไหนที่มันแรงๆมันก็
ดีลีทเนี่ยตัวดี
ใช่
จะตัดออกไป
ไม่ตัดอะมันเน้นเลย
คนดูดีลีซีนมากกว่ารายการเต็มเลย
อ่ะ
อืม
อืม
สุดท้ายแล้วเดี๋ยว เอาติติช่วยมองเจ๊เกียวหน่อยช่วยมองพี่เกียวแบบ มองอ่ะมองแบบอ่ะกล้องตัดมากล้องตัดมา
ชื่นชมเหรอ มองชื่นชมเหรอพี่
ชื่นชมหรือไง
อ่ะชื่นชมกล้อง
มองกล้อง
อืมเ
ตัดมา
นะ
พราะว่าเนี่ยนุ่นก็สอน
มองเกียวหน่อยมองเกียว
สอนใช่โอ้โหสอนงาน
งานเยอะเลยวันนี้
มองกล้องเนาะ
อืม
แบบกล้องเป็นเกียว
กล้องนั้นไงกล้องนั้นไงกล้องที่มีไฟอ่ะเนี่ยน้องยังไม่รู้อีกว่ากล้องที่มีไฟอ่ะเอาไว้ทำงาน
อืม อืม
เกียวเอามาอีกทีเอามาอีกทีกันอีกทีอีกทีอีกที
มึงก็มองกล้องผิดไอ้นุ่น
อ่ะเริ่ม สายตาเธอ ข้างในนั้นได้ซ่อนความเหยียดหยามไว้ แมวภาคนิดนึงภาษาพันหนังญี่ปุ่นอ่ะ
ติตีไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะต้องมีวันนี้ ในวันที่เมียของแฟนเก่าของเธอจะต้องมานั่งจัดรายการด้วยกัน อีลาปุย พอไหม โอเค
อ่ะเกียวมองคืน เกียวมองคืน ติ่งภาคแมวภาค
สาเหตุที่กูกลับจากสเปน
อย่ายิ้มดิเกียวเอาไป
เฮ้ยให้หน้าต้องได้ดิ
หน้าอย่าลืม
เออ
โอ้โหนี่มันรายการอะไรเนี่ย
สายตา
แกลบวิลาคาเฟ่นั่นแหละ
แสดงออกทางสายตาดิ
เดี๋ยวว่าอย่างงู้นงี้เลย กูฟาดมันทั้งมาดริดแล้ว
โอ้โหจริงเหรอเกียว
โอ้ไม่เชื่อเขา
โอเคอ่ะ
เออ
ติติปิดรายการให้
อ๋อฟ้ามามาดริดเลยต้องกลับไป
นิดนึงติติปิดรายการเลยติติปิดรายการเลย
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่วันพุธหน้านะคะเวลา
เออ
3 ทุ่มตรงทางช่อง
ครับ
SSN ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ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 
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ